สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The V-Talk กับผมโก้สนาพันธ์นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์แล้วก็เศรษฐกิจรอบตัวนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านโลจิสติกส์นะครับกับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับก็วันนี้เรา ก็มีความยินดีนะครับที่กลับมาพบคุณทิพวรรณอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเคยไปเยี่ยมคุณทิพวรรณที่คลังสินค้าแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกรอบนะครับกับคุณทิพวรรณจันจรุงศักดิ์กรรมการผู้อำนวยการสายงานคลังสินค้าและ Pack and Move นะครับสวัสดีครับคุณทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่ารอบที่แล้วเราเจอกันที่คลังสินค้าแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับก็
ค่ะได้ค่ะ
หลักๆวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮาลาลนะครับนั่นก็คือการจัดการคลังสินค้าฮาลาลนั่นเองนะครับก็อย่างที่ทราบมานะครับว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดฮาลาลก็เริ่มมีการขยายตัวจริงๆก็ไม่ใช่ช่วงนี้นะขยายมาสักพักใหญ่ๆหลายปีแล้วนะครับแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
กระแสเนี่ยเริ่มกลับมานะครับมากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าที่เป็น Product Champion ของไทยนั่นก็คือสินค้าอาหารนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าผู้ผลิตสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่มีมาตรฐานแล้วก็ได้รับการรับรองตราเครื่องหมายสินค้าฮาลาลนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกหรือว่าอาจจะมอง มองไม่เห็นนะครับว่า ห่วงโซ่เล็กๆนั่นก็คือเรื่องของโลจิสติกเนี่ย เรายังไม่เคยพูดถึงเรื่องฮาลาลกันเลยนะครับนั่นก็เป็นเป็น
อ่า
อี พี นี้นะครับที่เราจะมาคุยในเรื่องนี้นะครับถามว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเนี่ยผมจะให้คุณทิพวรรณเป็นคนเฉลยกับท่านผู้ชมดีกว่าว่าทำไมเราถึงมาพูดคุยกับ
ค่ะ
v-serve ในเรื่องฮาลาลณวันนี้นะครับก็อันดับแรกเลยเราพูดมาเยอะแล้วนะครับผม
ค่ะ
จะถามคุณทิพย์เลยนะครับว่า
ค่ะ
ทำไมต้องฮาลาลดีกว่า
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าในส่วนของกระบวนการโลจิสติกส์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือจะมีทั้งในส่วนของตัวกระบวนการจัดเก็บนะคะขนส่ง
ครับ
แล้วก็กระจายสินค้าต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ supply chain นะคะของการขนส่งอาหารทั้งหมดนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็คือให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการจัดการสินค้านะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งแบบทั่วไปแล้วก็เราเล็งเห็นนะคะ ในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมที่เป็นกลุ่มอาหารฮาลาลนะคะที่อย่างที่บอกค่ะว่าครัวไทยเป็นครัวโลกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการจัดการคลังเก็บสินค้าฮาลาลนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่า
ครับ
ฮาลาลเนี่ยก็ความหมายนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่อนุญาต
ครับ
ตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะเป็นอาหารที่มุสลิมทานได้นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันการปนเปื้อนนะคะจากฮารอมนะคะที่เป็นตัวอย่างก็คือหมู
ครับ ครับ ครับ
หรือสุกรนะคะ แล้วก็พวกกลุ่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยกระบวนการจัดการเนี่ยเราก็จะมีค่อนข้างซับซ้อนนะคะแต่ก็อย่างก็เน้นในเรื่องของการ
อืม ครับ
ป้องกันการปนเปื้อนเป็นหลักนะคะ
ครับอ๋อก็คือจริงๆแล้วคือ คุณทิพย์มองว่าตลาดฮาลาลกำลังขยายตัวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลย แน่นอนคือผู้เล่นยังไม่เยอะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรามีอาอาหารฮาลาลแล้วเรามีผู้ผลิตฮาลาลมีโรงงานอุตสาหกรรมฮาลาลใช่ไหมคะแต่ในส่วนของอุตสาหกรรมที่เป็นโลจิสติกฮาลาลเนี่ยถ้าถ้ามองจริงๆก็คือมีน้อยมากนะคะผู้ประกอบการก็ยังไม่มีกลุ่มนี้เข้ามาเท่าไหร่นะคะเราก็ทำดำเนินการมา
ก็เริ่มเห็นโอกาสใช่ไหมครับ ครับ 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 ครับ
สี่ห้า ปีแล้วค่ะก็ทำในส่วนของมาตรฐานเราก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการขอการรับรองนะคะมาตรฐานกับคณะกรรมการกลางอิสลามนะคะซึ่งก็จะได้รับการรับรองภายในเร็วๆวันนี้นะคะ
ครับ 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 โอเคก็อย่างที่คุณทิพย์บอกไปนะครับว่าตลาดขยายตัวแน่นอนแล้วก็มันเป็นโอกาสนะครับโดยเฉพาะในยุคที่ไทยเนี่ยเป็นผู้เล่นหลักในเรื่องของการส่งออกอาหารไปสู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั่วโลกถูกไหมครับซึ่ง
ทั่วโลกใช่ค่ะ
โอเคเราบอกแล้วว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการจัดการคลังสินค้านะครับทีนี้ก็จะถามคุณทิพวรรณนะครับว่าเมื่อกี้คุณทิพย์พูดแล้วแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการผลิตกระบวนการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นฮาลาลจริงๆเนี่ยก็ต้องก็ต้องปฏิบัติตามหลักศาสนาทั้งหมดถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ในส่วนของคลังสินค้าฮาลาลล่ะครับ การการปฏิบัติตามหลักศาสนา อิสลามหรือว่าอย่างที่คุณทิพย์บอกว่าต้องไม่ปนเปื้อนอะไรพวกนี้ครับการจัดการเนี่ยมันมีความยุ่งยากยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะการหลักๆการจัดการหลักๆนะคะควบคุมนะคะเราก็กำหนดเป็นฮาลาล
ครับ
control point นะคะในส่วนของคลังสินค้า
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่ กระบวนการแรกก็จะเป็นกระบวนการของการชี้บ่งอะค่ะว่า
ครับ
สอบกับผลิตภัณฑ์จะทำให้มั่นใจได้ยังไงว่าตัวสินค้าฮาลาลเนี่ยที่เราเอามาเก็บในคลังสินค้าเนี่ยมีการคัดแยกการจัดเก็บแล้วก็พนักงานเนี่ยมีการ
ครับ ครับ
รับรองก็คือในเรื่องของใบเอกสารต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะมีความรู้ความสามารถนะคะในการชี้บ่งตัวสินค้าโดยที่ดูจากเอกสารใบรับรองมาตรฐานต่างๆจาก
ครับ ครับ
ทางคู่ค้าหรือว่าลูกค้าก่อนที่จะรับเข้ามาฝากเก็บค่ะ
ครับ ครับทีนี้ถามนิดนึงครับคุณที่บอกว่าเราต้องจำแนกสินค้าที่เป็นฮาลาลให้ได้ถูกไหมครับทีนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยคุณทิพย์อยู่ในส่วนงานของคลังสินค้าเนี่ยสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นเจ้าของสินค้าสิที่เขาจะต้องเป็นคน certify มาตั้งแต่แรกถูกไหมครับแล้วเราเรามีหน้าที่ยังไงล่ะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะอ่าอย่างที่บอกค่ะการชี้บ่งใช่ไหมคะก็จะมีสองรูปแบบหลักๆก็คือดูที่ใบรับรองนะคะที่ทางเจ้าทางโรงงานเนี่ยเขาขอการรับรอง
ครับ ครับ ครับ
จากคณะกรรมการกลางอิสลามใช่ไหมคะก็จะมีใบ cer ที่เราเรียกกันแบบนั้นก็คืออันนี้ได้รับการรับรองสองในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เองนะคะก็จะมีเป็นเครื่องหมายฮาลาลนะคะที่เราเห็นก็จะเป็นฮาลาลประจำจังหวัด
ครับ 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 ครับ
นะคะที่เรา จากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่แต่ละจังหวัดมอบหมายให้รับผิดชอบซึ่งที่ฉลากสินค้าถ้าเราน้ำดื่มใช่ไหมคะที่เราเห็นบนโต๊ะบางบางแบรนด์ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ฮาลาล
ครับ ครับ ครับ
หรือถ้าเป็นสินค้าอาหารกระป๋องอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราสามารถตรวจสอบชี้บ่งได้ได้จากตัวภาชนะบรรจุภัณฑ์ต่างๆแต่ถ้าไม่มีการชี้บ่งนะคะสินค้าอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นพวกที่เป็นกลุ่มเกษตรใช่ไหมคะข้าวสารอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ถามว่ามุสลิมก็สามารถทานข้าวข้าวได้ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะอยู่ในกลุ่มที่ไม่ขอการรับรองแต่สินค้านั้นก็เป็นฮาลาลด้วยตัวมันเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทีนี้เนี่ยการที่เรารู้ว่าสินค้าเป็นฮาลาลไม่ฮาลาลนะครับแล้วก็
ค่ะ
การที่เรามีการตรวจเช็คเอกสารหรือหลักฐานต่างๆจากเจ้าของสินค้าก็ดีนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในการวางแผนในการจัดเก็บสินค้าให้ลูกค้าหรือว่าหรือว่าในกระบวนการไหนของคลังสินค้าครับ
อ่ะเดี๋ยวทิพย์ขอเล่าในส่วนของตัวกระบวนการการรับฝากใช่ไหมคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าคลังเนี่ยเราแยกอาคารสถานที่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คืออาคารแต่ละอาคารเนี่ยสินค้าที่ฮาลาลกับไม่ฮาลาลจะต้องแยกจากกันนะคะเพราะว่าป้องกันในเรื่องของการปนเปื้อนเป็นหลัก
ครับ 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 อือฮึ ครับ
นะคะซึ่งพอเราคัดแยกตัวสินค้าแล้วใช่ไหมคะเราก็คัดแยกการจัดเก็บโดยสินค้าที่ขอการรับรองฮาลาลมาตรฐานฮาลาลมีสัญลักษณ์เครื่องหมายฮาลาลที่ได้รับการรับรองรวมไปถึงพวกกลุ่มเกษตรนะคะที่เป็นข้าวเป็นน้ำดื่มต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ฮาลาลเราก็จะจัดเก็บอยู่ในแยกอยู่ในอีกอาคารหนึ่งนะคะที่จะไม่ปนปะปนกับสินค้าทั่วไปหรือสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่ฮาลาลค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเรา certify คลังเราว่าเป็นฮาลาลวิธีการบริหารจัดการเราก็เป็นฮาลาลถูกไหมครับซึ่ง
ค่ะ ต้องเป็นฮาลาลช่วยค่ะ
ลูกค้าที่นำสินค้าฮาลาลมาฝากเราจัดเก็บไว้ก็จะสบายใจได้ว่าจะไม่มีการปนเปื้อน
ใช
กับสิน่ค้าที่ต้องห้ามหรือว่าสินค้าอื่นใดที่ที่ผิดกับหลักความเชื่อของศาสนาอิสลามถูกไหมครับ
ใช่ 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 ค่ะ
โอ้ก็คือก็เป็นอีกความรู้หนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ง่ายนะครับคือ
<laughs>
ผมเคยได้ยินมาว่าโอเคเรื่องของการจัดการคลังสินค้าเนี่ย หลายหลายคนนะครับหลายประเทศเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะทำเรื่องของสินค้าฮาลาลเพราะมองว่าเป็นเรื่องที่ที่ยุ่งยากแต่ในความเป็นจริงยุ่งยากไหมครับหรือว่าไม่อะ
ค่ะ อ่า ไม่นะคะจริงๆแล้วเราเราเพียงแต่ว่าใส่ในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็กระบวนการแล้วก็ข้อกำหนดค่ะ
ครับ ครับ
ของเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปนะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าอย่างตัวพนักงานเองใช่ไหมคะก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดการสินค้าฮาลาลแล้วก็สองเราก็จะมีการคัดกรองค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือในเรื่องของการล้างทำความสะอาดก่อนเข้าในพื้นที่การล้างในที่นี้ก็คือหมายถึงพนักงานเนี่ยที่เข้าไปปฏิบัติงานถ้าไม่ใช่เป็นมุสลิมหรือเป็นมุสลิมก็ตามนะคะก็จะมีกระบวนการล้างมือนะคะด้วยสบู่ดินทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่คลังสินค้าแค่นั้นนะคะก็ก็คือแตกต่างตรงที่
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ตัวน้ำยาหรือวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาใช้ในเรื่องของการล้างค่ะโดยปกติคลังสินค้าอาหารเนี่ยเขาก็มีการล้างมืออยู่แล้วใช่ไหมคะแต่นี้เราเพิ่มในเรื่องของกระบวนการล้างด้วยสบู่ดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคัดกรองการทำความสะอาดก่อนเข้าพื้นที่ให้กับพนักงานนะคะ
ครับ อืม
รวมไปถึงในเรื่องของ ตัวความสะอาดของอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าอาคารสถานที่เนี่ยคลังสินค้าเนี่ยถ้ากลุ่มอาหารใช่ไหมคะก็จะมีการคัดแยกประเภทหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นคลังฮาลาลเนี่ยก็จะมีการแยกเครื่องมือ
ครับ
วัตถุอุปวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะอย่างตัวรถโฟล์คลิฟต์
ครับ ครับ
รถแฮร์ลิฟต์ต่างๆนะคะที่จะไม่ปะปนกัน
ครับ ครับ
หลังจากที่เอาไปใช้ปฏิบัติงานเสร็จใช่ไหมคะก็จะมีผ่านกระบวนการล้างเช่นเดียวกันนะคะก็ล้างด้วยน้ำยาสบู่ดินนั่นเองนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะความยุ่งยากถามว่ายุ่งยากไหมที่ว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพียงแต่ว่าปรับ
ครับ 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 ครับ
ตัวน้ำยาอะไรต่างๆที่นำมาใช้งานแค่นั้นแล้วก็ให้พนักงานเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในในเรื่องของหลักศาสนบัญญัติก็เพียงพอแล้วค่ะ
ครับ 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 จริงๆฟังจากคุณทิพย์พูดมาจริงๆก็ใกล้ๆเคียงกันกับเอ่อหลักเรื่องของสุขอนามัยนะครับเรื่องของการรักษาความสะอาด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งฟังดูผมว่าเป็นข้อดีสำหรับผู้ประกอบการท่านอื่นด้วยซ้ำไปที่ที่มีสินค้าฝากเก็บอยู่ในคลังสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่คลังฮาลาลถูกไหมครับเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยไฮยีนหมดถูกไหมครับอันนี้นี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นข้อดีนะครับมากกว่าความยุ่งยาก
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกอันนึงได้ยินมาว่าเรื่องของคลังสินค้าฮาลาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดเรื่องของ เรื่องของสัตว์ ใช่ไหมครับเรื่องของเรื่องของอะไรที่เป็นสิ่งต้องห้ามเนี่ย
อ่าใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าตรงเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วก็ทางคุณทิพย์เนี่ยมีการบริหารจัดการยังไงในส่วนของคลัง V-Serve ตรงเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวการป้องกันการปนเปื้อนนะคะที่เกิดจากสัตว์พาหะนะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่ากระบวนการเนี่ยมันก็จะต้องมีการควบคุมตั้งแต่ภายนอก
ครับ ครับ
นะคะก็คืออาคารสถานที่ต่างๆนะคะก็คือมีรั้วรอบขอบชิดละ
ครับ ครับ
ที่สัตว์อะไรต่างๆที่จะไม่เข้ามาแล้วก็ทิ้งปฏิปฏิกูลต่างๆนะคะแล้วก็ทำความสกปรกให้กับสินค้าก็จะเป็นบริเวณภายนอกหลักๆก็จะมีดูแลในเรื่องของของหมาสุนัขที่จะเข้ามามีการขับไล่ออกจากพื้นที่นะคะ
ครับ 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 ครับ
แมวต่างๆแล้วก็ตัวสัตว์พวกนกสัตว์ปีกนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะว่าห้ามมันบินมาได้ไหมก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะแต่แล้วถ้าเราพบเห็นก็จะมีการขับไล่ออกจากพื้นที่นะคะมีการจัดการอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็เข้มงวดรวมไปถึงในเรื่องของตัว
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เพชรคอนโทรลค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการโดยรอบอาคารแล้วก็ภายในแล้วนะคะอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
pest control เนี่ยหลักๆก็จะเน้นในเรื่องของการจัดการหนูค่ะ
ครับ
หนูนะคะก็คือเป็นเชื้อโรคอยู่แล้วมีเป็นสัตว์พาหะที่นำเชื้อโรคมาอยู่แล้วนะคะก็จะมีทั้งกำจัดในส่วนของตัวรอบนอกอาคารเป็นการวางเหยื่อพิษนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวอาคารก็จะเป็นการวางถาดกาวอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงแมลงต่างๆค่ะสัตว์ที่จะเข้าไปทำให้สินค้าสกปรกนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็จะมีการฉีดพ่นแมลง
ครับ
น้ำยาต่างๆเพื่อที่จะกำจัดมันแล้วก็ป้องกันนะคะรวมไปถึงปลวกค่ะที่เราเห็นค่ะก็อาจจะมาจาก
ครับ
พื้นดินใช่ไหมคะเราก็จะมีการฉีดน้ำยาลงใต้ถุนนะคะมีการตรวจสอบสภาพไม้พาเลทที่ใช้ในการจัดวางสินค้าเพราะว่าไม้พาเลทเนี่ยก็เอาไปสัมผัสกับสินค้าฮาลาลโดยตรงใช่ไหมคะก็ดังนั้นเราก็จะมีการดูแลเนี่ยค่ะในเรื่องของ
อืม ครับ ครับ ครับ
pest control ที่ตั้งแต่ตัวภาชนะที่จะใช้วางสินค้าอาคารสถานที่จัดเก็บรวมไปถึงตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะให้มันสะอาดแล้วก็ปราศจากจากเชื้อโรคที่มาจากสัตว์พาหะต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการควบคุม
ครับ อืม ทีนี้ อ่าทีนี้ฟังคุณทิพย์พูดมาตรงนี้เนี่ยผมมีคำถาม
ค่ะ
นะครับมันก็ pop up ขึ้นมาเนาะเรื่องของ ฮาลาลอีกนี่แหละนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้คุณทิพย์บอกแล้วว่าเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่จะมาปฏิบัติงานกับพื้นที่ในส่วนของคลังสินค้าฮาลาลเนี่ยจะต้องมีการทำความสะอาด
ค่ะ
ร่างกายหรืออย่างน้อยก็มือด้วยสบู่ดินถูกไหมครับทุกครั้งก่อนจะเข้าใช้งาน
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ย เอ่อแน่นอนคือคลังสินค้าฮาลาลกับคลังสินค้าปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคนปฏิบัติงานเป็นคนเดียวกันนี่เขาเขาต้องทำยังไงอะครับ
ค่ะ อ๋อจริงๆเนี่ยตามข้อกำหนดเราจะต้องแยกก่อนนะคะก็คือแยกพนักงานที่ปฏิบัติงานในคลังสินค้าฮาลาลนะคะแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่โอเคอาจจะเกิดการลางานหยุดงานใช่ไหมคะต้องมีการ
ครับ ครับ
rotate งานทดแทนกันนะคะ
ครับ หรืองานโหลดเยอะอะ
อ่าพนักงานกลุ่มนี้จะต้องผ่านการฝึกอบรมก่อน training เบื้องต้นในเรื่องของการปฏิบัติงานในคลังฮาลาลนะคะจะต้องล้างมือก่อนเข้าพื้นที่นะคะแล้วก็ไปในห้ามไปในจุดที่อ่าไม่ใช่หน้าที่ของตนนะคะรวมไปถึงไม่
ครับ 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 ครับ
ดูแลดูแลสุขสุขอนามัยของตัวเองด้วยไม่ได้ไปทำความสกปรกให้กับสินค้าแล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะห้ามเอาไปใช้ปะปนกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย หลังจากพนักงานกลุ่มนี้เนี่ยผ่านการ training เบื้องต้นแล้ว
ครับ
ก็จะเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่นั้นได้นะคะเว้นแต่อย่างที่บอกค่ะจะต้องได้รับอนุญาตนะคะจากทางผู้จัดการเท่านั้นนะคะอยู่ๆจะ
ครับ
rotate ไปทดแทนกันเลยเนี่ยจะไม่ได้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งค่ะที่เราคอย
โอเค
control อยู่ใช่ใช่ค่ะ
ควบคุมถูกไหมครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการวางระบบที่ชาญฉลาดนะครับเรียกว่าไม่ตัดโอกาสนะครับในเรื่องของการเอ่อใช้พนักงานให้เป็นเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยคือเรามีการควบคุมตามหลักการที่ถูกต้องถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ จริงๆแล้วก็คือพนักงานเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมุสลิมทั้งหมดก็ได้นะคะก็จะมีมุสลิมบางส่วนนะคะที่กำกับดูแลในเรื่องของการเช็คของเช็คสินค้าแล้วก็ทำงานควบคู่กันกับพนักงานทั่วไปนี่แหละค่ะ
ครับ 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 ทีนี้ผมเคยได้ยินมาว่าเรื่องของการขอเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยยากนะครับแล้วก็ต้องมีการเอ่อ
ค่ะ ใช่
recheck ตลอดเวลาถูกไหมครับทีนี้เนี่ยในส่วนของคลังสินค้าเนี่ยเหมือนกันไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะก็คือเป็นลักษณะเดียวกันเลยทำตามข้อกำหนดทุกอย่างนะคะก็คือจะมีการยื่นขออนุมัตินะคะการใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์ฮาลาลนะคะ
ต่อให้ได้แล้วก็ต้องมีการประเมินทุกเดือนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะต้องมีการระบบการติดตามมีเจ้าหน้าที่มาให้คำปรึกษานะคะรวมไปถึง
ครับ ครับ
มีในเรื่องของการ checklist แบบฟอร์มต่างๆ
ครับ
ที่จะต้องเรียกดูแล้วก็ตรวจประเมินได้ตลอด รวมไปถึงมีการต่อใบอนุญาตต่างๆทุกๆหนึ่งปีค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงในเรื่องของการทำข้อกำหนดเนี่ยเราก็จะต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ มีการเก็บ record ต่างๆไว้ตามข้อกำหนดเลยนะคะ
ครับ ทีนี้ฟังจากคุณทิพย์พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปแต่แรกว่าเรื่องของฮาลาลเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมองในเรื่องของตัวสินค้าเป็นหลักถูกไหมครับแต่ว่ากระบวนการเคลื่อนย้ายสินค้าหรือจัดเก็บสินค้าเนี่ยคนอาจจะ
อ่าค่ะ มองข้ามไป
เออถูกนะครับแล้วก็ในส่วนของที่คุณทิพย์บอกว่าคุณทิพย์กำลังเข้าไปสู่พื้นที่ตรงนี้ก็คือว่าการให้บริการคลังสินค้าฮาลาลนะครับเราจะเห็นว่าผมมีสินค้าผมมีคลังแล้วกระบวนการต่อเนื่องต่างๆพวกนี้ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
v-serve หรือว่าทางคุณทิพย์เองมีมีแผนจะขยายให้ครอบคลุมในส่วนของฮาลาลไหมครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้ก็คือเราเราขอสองกระบวนการนะคะในเรื่องของกระบวนการจัดเก็บก็คือคลังสินค้าฮาลาลแล้วก็กระบวนการขนส่งสินค้าฮาลาลค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็จะครบลูปในส่วนของตัวโลจิสติกนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าสินค้าจะนำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ไหมคะถ้าเป็นกลุ่มที่จะขายในโรงงานที่ผลิตอาหารฮาลาลนะคะเขาจะต้องขอเป็นตัววัตถุดิบนำเข้านะคะสินค้าฮาลาลนะคะก็จะขอใบอนุญาตมาแล้วถ้าทางผู้ประกอบการเองไม่มีสถานที่จัดเก็บใช่ไหมคะในเกี่ยวกับอาหารฮาลาลเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการคลังที่ได้รับการรับรองนะคะคลังเก็บสินค้าฮาลาลได้
ครับ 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 ครับ
รวมไปถึงในส่วนของกระบวนการขนส่งเนี่ยค่ะก็หนีไม่ได้ใช่ไหมคะที่จะ
ครับ ครับ
ซื้อมาแล้วก็ต้องมีการส่งไปนะคะขายไปนะคะก็กระบวนการขนส่งเหมือนกันค่ะสินค้าฮาลาลแล้วแต่ขนส่งไม่ฮาลาลอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ได้ฮาลาล
อ่ะถูก ถูก ครับ
supply chain
ครับ
ตรงนี้เราก็เลยมีแผนที่ทำควบคู่กันไปในเรื่องของกระบวนการขนส่งด้วย
ครับ ครับ
เราก็ ใช้โอกาสนี้เราอยากเป็นโลจิสติกฮาลาลแบบครบวงจรค่ะ
โอ้
อืม
ซึ่งผมก็ทราบมานะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะแผนไว้
อ๋อ ก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆของ v-serve เนาะที่ที่ที่จะตอบโจทย์หรือตอบสนองตลาดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดสินค้าฮาลาลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้คุณทิพย์อยู่ระหว่างการรอรับตราเครื่องหมายฮาลาลถูกไหมครับซึ่งซึ่งน่าจะอีกไม่นานเนาะเราจะได้เห็น
อ่า เจ้าหน้าที่มาตรวจ ใช่ค่ะ ก็แผนไว้ไม่เกินวันที่ ยี่สิบ สิงหาเนี้ยค่ะเราจะดำเนินการเรียบร้อยนะคะ
อ๋อโอเค
แล้วก็เปิดตัวกัน
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ประกอบการที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือว่าคนที่กำลังคิดนะครับที่จะทำสินค้าเพื่อจะส่งออกไปยังประเทศกลุ่มมุสลิมหรือว่านำเข้าสินค้าจากกลุ่มประเทศดังกล่าวมาขายให้พี่น้องมุสลิมใน่ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อคุณทิพวรรณเพื่อจะมาขอใช้บริการคลังสินค้าหรือว่าบริการในส่วนของการขนส่งและกระจายสินค้าที่เป็นฮาลาลได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับซึ่งก็ผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งบริการนะครับที่
อืม ใช ค่ะ ได้ ได้เลยค่ะค่ะ
เหมือนจะมีมานานนะครับ แต่ว่าแน่นอนคือประเทศไทยเป็นประเทศ mix นะครับ มีหลายเชื้อชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับเคลื่อนตลาดฮาลาลก็อาจจะไม่ใช่เป็นจุดแข็งซะทีเดียวนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นครัวโลกถูกไหมครับ
อาใช่ค่ะ ใช่
ยังไง
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมานะครับ ซึ่ง v-serve ก็ก็เห็นแล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะครับแล้วก็เข้ามาสนับสนุนผู้ประกอบการถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่มาคุยกันในเรื่องดีๆกับคุณทิพวรรณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวคราวหน้าขออนุญาตนะครับ ว่า
ค่ะ
ได้เครื่องหมายฮาลาลแล้วเราขอมาทัวร์ได้ไหม
อา ได้เลยค่ะ
นะครับ เราจะมาดูว่าเอ๊ะแล้วเรา เราจะบริหารจัดการยังไงในความเป็นจริงนะครับทีนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนจะปิด อี พี นะครับ มีคำถามโผล่ขึ้นมานะครับ
ได้เลยค่ะ
จากจากทางไลน์นะครับ ว่าจ
<laughs>
ริงๆแล้ว v-serve เนี่ยมีคลังสินค้าฮาลาลอยู่กี่ที่ครับ
อ่าตอนนี้ก็คือจะเป็นที่แรกนะคะเป็นที่สาขาบางนาค่ะแล้วก็ประมาณตุลาคมนี้นะคะเราก็จะมีเปิดเฟสที่สองค่ะ
ครับ ครับ
ที่สาขาหาดใหญ่ค่ะ
อ๋อลูกค้าทางใต้สบายเลยถูกไหม่ครับ
ใช ค่ะตรงนั้นแล้วก็ต้นปีหน้านะคะก็มีแผนจะเป็นที่สาขาบางปูค่ะที่สมุทรปราการ
ครับ โอ้โหเอาไปใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็รอติดตามดูนะครับ ความคืบหน้าของคุณทิพวรรณแล้วก็ทีมฮาลาลของ v-serve นะครับ ว่าจะช่วยผู้ประกอบการเพื่อจะขยายตลาดตรงนี้ไปยังไงนะครับแล้วเรามาร่วมมือกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้เรามาพูดคุยวันนี้เกี่ยวกับการบริหารจัดการคลังสินค้าฮาลาลนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เรามาดูกันว่าเราจะไปพูดคุยกับใครอีกนะครับ แล้วก็ไปคุยกันในเรื่องอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณทิพย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าสัญญาครับ เดี๋ยวเรามาทัวร์คลังฮาลาลกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe สวัสดีค่ะ